ในหลวง ซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวจะทรงบรรจุเส้นพระเจ้าหรือเส้นผมของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่
เรือกรุงเทพค่ะ โดยกองพันสวนสนามในวันนี้กองพันที่ 1จัดจากโรงเรียนในเรือ จากศูนย์การฝึกหน่วยบัญชาการนาวิกโยธิน กองพันที่ 11 จัดจากกอง
Battalion and Coastal Defense Command. 10 Battalion from the Marine Recruit Training Division Training Center, Royal Thai
โดยธงชัยเฉลิมพลของทหารเรือมีลักษณะอย่างเดียวกับธงชาติ แต่ตรงกลางของแอกของจักรเวียนไปทางซ้ายและมีสมอดวงจักร หากจะกล่าวอีกนัยหนึ่งแล้วธงนี้ก็มีลักษณะอย่างเดียวกับธงฉานนั่นเองครับ
แล้วที่เหลือไปอยู่ฝั่งโน้น แล้วก็สื่อพี่มอสเอาไหมตัวนี้ไม่ต้อง
ค่ะและในขณะนี้กรมผสมสวนสนาม ก็ได้พร้อมบริเวณหน้าประรำพิธีค่ะ และในเวลา
Prince of Chumpon Memorial and 4 5 p.m. will the Commandant of Sattahip Base.
ประจำปี 2569 จะต้องอ้อมหน้าได้
ผู้บังคับกรมผสม ได้นำทหารมากระทำสัตย์ปฏิญาณตนต่อธงชัยเฉลิมพล และสวนสนามมีจำนวนทั้งสิ้น 11 กองพัน ขออนุญาตเรียนเชิญผู้บัญชาการทหารเรือตรวจพลสวนสนามครับ
ผู้บัญชาการทหารเรือ ประธานในพิธีกระทำสัตย์ปฏิญาณตนต่อธงชัยเฉลิมพล ประจำปีพุทธศักราชกองยุทธการกรมยุทธการทหารเรือ รองผู้อำนวยการสำนักนโยบายและแผนกรมยุทธการทหารเจ้ากรมข่าวทหารเรือ เจ้ากรมข่าวทหารเรือ รองเสนาธิการทหารเรือ เสนาธิการทหารเรือ
Also serve as a royal aide-de-camp to His Majesty the King.
บัดนี้การตรวจพลสวนสนามเสร็จสิ้นแล้วครับ
ธงชัยเฉลิมพลเป็นธงประจำหน่วยทหารทุกหน่วยทั้งทหารบกทหารเรือและทหารอากาศ ลักษณะธงเหมือนธงชาติธงตรามีตรา หมายประจำหน่วย ซึ่งปักด้วยดิ้นไหม
ทุกคนเป็นอย่างมาก เพราะเป็นธงที่ได้รับพระราชทานจากพระบาทสมเด็จทั้งทหารบก ทหารเรือ และทหารอากาศ ซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวจะทรงพระราชทาน ความหมายของธงชัยเฉลิมพลนั้นมีอยู่ 3 ประการคือ ตัวธงหมายถึงกษัตริย์ ฉะนั้นธงชัยเฉลิมพลจึงเป็นเสมือนตัวแทนของ
แสดงความเคารพธงชัยเฉลิมพล ตรงหน้า
กล่าวตามข้าพเจ้า ข้าพเจ้า ขอกระทำสัตย์ปฏิญาณว่า ข้าพเจ้า จะยอมตาย เพื่ออิสรภาพ และความสงบแห่งประเทศชาติ ข้าพเจ้า จะอยู่ในศีลธรรมของศาสนา ข้าพเจ้า จะเทิดทูนและรักษาไว้ ซึ่งพระบรมเดชานุภาพ แห่งพระมหากษัตริย์เจ้า ของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช และวีรกรรมอันยิ่งใหญ่ของบรรพบุรุษทหารกล้า ผู้ได้สละชีวิตเพื่อธำรงไว้ซึ่งเอกราชของชาติไทย ซึ่งคนไทยทั้งชาติร่วมรำลึกถึงความเสียสละ ความกล้าหาญและความรักชาติ
ระวัง
Force Day is
สำหรับกำลังพลหน่วยทำสัตย์ปฏิญาณตนต่อธงชัยเฉลิมพล ประจำ 583 นายค่ะ
For the military Thailand 2026, including Reading School Naval Education Department.
กรมผสมสวนสนามผู้บังคับกรมสวนผสมสวนสนาม
การนำเกรียงไกร Commander of the Recruit Training Battalion Training Center, Royal Thai Marine Corps.
กองพันสวนสนามที่ 1 จันเอกพิพัฒน์รัตนเสรี ผู้บังคับกองพันที่ 3 กรมนักเรียนในเรือรักษาพระองค์ โรงเรียนในเรือ เป็นผู้บังคับกองพันสวนสนามที่
เป็นผู้บังคับกองพันสวนสนามที่ 2
For Second Battalion from the Royal Thai Naval Air Division, Royal Thai Fleet, Commander
เรือหลวงสิรินันท์หมวดเรือที่ 3 กองเรือยกกองเรือยุทธการ เป็นผู้บังคับกองพันสวนสนามที่ 3 วัดป่านบ้านเกร็ดนายกราบกราบนักเรียนโรงเรียนชุมพลฐานเรือ
กองบังคับการกองรักษาความปลอดภัยฐานทัพเรือสัตหีบเป็นผู้บังคับกองพันสวนสนามที่ 6
โทชนะพลจิตโสดผู้บังคับกองพันก่อสร้างและกรมก่อสร้างและพัฒนาฐานทัพเรือสัตหีบเป็นผู้บังคับกองพัน
Battalion Sattahip Naval Base.
พันฝึกที่ 1 กองการฝึกพลทหาร ศูนย์การฝึกหน่วยบัญชาการต่อสู้อากาศยานและรักษาฝั่ง เป็นผู้บังคับกองพันสวนสนามที่
ที่ 21 หน่วยบัญชาการต่อสู้อากาศยานและรักษาฝั่ง โดยมีนาวาโทจตุพัฒน์
Defense Command. Battalion from the Marine Recruit Training Division Training Center, Royal Thai Marine Corps. Commander Putikun Saengthong, Commander of the Second
กองพันสวนสนามที่ 11 จัดจากกองรักษาความ